แกะใหม่แพ็คใหม่ทุกแพ็คทุกพูทุกลูกเลยนะครับ สำหรับคนที่จะ ทานเป็นแพ็คเป็นเนื้อล้วนนะครับผม ขีดละ59 บาทมีลดนะครับผม กับร้านทุเรียนร้านเจ้อ้อมตลาดนัดเรือบินนะครับมีทุเรียนขายตลอดปี แวะมาอุดหนุนกันได้เลยนะครับ สำหรับออเดอร์ส่งต่างจังหวัดหรือออเดอร์ในแฟนเพจ นะผมยังรับอยู่นะผมมีแอดมินคอยรับอยู่นะครับผม ออเดอร์ตัดที่ 4 โมงเย็นของทุกวันนะครับผม แต่ก็สั่งมาได้ตลอดนะครับ จะส่ง ถ้าหมดรอบก็จะส่งเป็นวันถัดไปอีกหนึ่งรอบนะครับผม นี่ จะได้พูใหญ่ๆแบบนี้เลยแพ็คละพูแพ็คละพูเลยนะครับผม ใส่
โอ้ยมาก็มาเบิ่มก่อนเนาะลูกค้าก็ได้เนาะพี่บ่าว
ครับ ถ้ามันสุกหมดนี้ได้ขายหมดแล้วนะครับเนี่ยป่ะเนี้ย
เนาะ ขนาดเมื่อกี้ของนึงจอไปจอมาหมดเนาะพี่บ่าวเนาะสาวเดียวหมดเลยเขาก็ได้โอ้พี่บ่าวมีของดีบ่
ครับ แมนครับ ใช่ <laughs> ถ้าทุเรียน สุก กรอบนอกนุ่มในหมดนี่ขายหมดแล้วนะครับเนี่ยเพราะว่าลูกค้ามาเยอะ แล้วก็กลับไปก็เยอะเหมือนกันแต่ก็พอได้ที่ลูกค้าจะเอากรอบนะผม
นอกนุ่มในก็พอได้เนาะแต่มันไม่สุก ก็จะว่าแหละมันเพิ่งมาเมื่อวานนี้เนาะพี่บ่าวเนาะ
แต่ ครับใช่
กำหนดเขาก็3-4 วันนั่นแหละ
ตัดจากสวนมาก็มาถึงบ้านเจ๊อ้อมเลยนะครับผม เจ๊ก็จะมาคัด ขายอีกทีนึงนะครับ นี่ยังได้อยู่เนื้อ กรอบนอกนุ่มใน สำหรับพ่อค้าที่จะรับ ไปขายต่อก็
ราคาสูง
เจ๊อ้อมก็ขายราคาส่งด้วยนะครับผมเข้ามา ซื้อได้ที่บ้านเจ๊อ้อมได้เลยนะครับผมหรือเข้าไป โทรสอบถามได้ที่เบอร์โทรในแฟนเพจเลยนะครับผมกับร้านเจ๊อ้อมตลาดนัดเรือบินนะครับ มีขายส่งขายปลีกด้วยนะครับผม
บางทีเราไปดูก็ลงมาหลายขนาดนี้ก็ขายเบิดไป เนาะพี่บ่าวเนาะ
แม่นบ่ครับเนาะเรียนไปเบิ่ง
ไปเบิ่งคลิปป้าลงมาหลายขนาดนี้ก็ขายเบิดเนาะก็ขายเก่งอยู่ได้เนาะ
ครับ
ลูกค้าหลายอยู่ได้เนาะพี่บ่าวเนาะ
โอ้ลูกค้าเพิ่นหลายแล้ว
ได้การ
ทั่วประเทศเนาะครับเจ๊เนาะ
มันบอกโอ้ย
ทั่วประเทศแล้วก็
ว่า ให้กำลังใจยะควงอะเนาะ
ครับ ลูกค้าทั่วประเทศ
ว่าไปสลับกันมวน
ขนาดลูก FC จากฮ่องกงยังมาถึงนี่เลยนะ <laughs> FC มาซื้อเองเลย FC จากฮ่องกง
FC จากฮ่องกงเลย
ต้องขอบคุณคุณแม่ด้วยคุณแม่บอกชมคลิปทุกวันเลยวันนี้มาอุดหนุนถึงหน้าร้านเลย เดี๋ยววันกลับก็จะเอากลับไปอีก5 ลูกว่างั้น แม่บอก
วันที่หนึ่งวันที่หนึ่งพี่บ่าว
ครับ เดี๋ยวเจ๊อ้อมก็จะคัดเนื้อ กรอบนอกนุ่มในให้ไปถึงนู่นก็น่าจะสุกพอดีทานเลย
ตลาดเขายังไม่มาตั้งเลยพี่บ่าวเราหมดแล้วพี่บ่าวโอ้เหมือนฝันเลยเนาะ
ครับ
อันนี้เรื่องจริงใช่ไหมพี่บ่าวไม่ได้โม้ใช่ไหม
ได้ ครับ
โอ้
หมดก่อน ทุกรอบ
ไม่ได้โม้นะไม่ได้โม้แล้วเรื่องจริงใช่ไหมพี่บ่าวโอ้
ไม่ได้โม้ ได้ครับ
ก็หันไปอีกทีก็ยังไม่มาตั้งเลยเนาะเราหมดแล้วอ่ะ
ยังไม่มาเลย
กี่โมงแล้วพี่บ่าว
บ่ายโมง
บ่ายโมง
บ่ายโมง 35ครับบ่ายโมงครึ่ง
บ่ายโมงครึ่งป้านไม่เป็นไรจากชั่วโมงว่า 4 ทุ่มบุญพี่บ่าว
ครับ มีเวลา ครับ
ไปหาทุเรียนแต่มาขายอีกเนาะน่ะเนาะ
มา สวนมาอีกไหมครับเนี่ยสวนมาเย็นนี้ใช่ไหม
มื่อนี้พอมาแล้วเวียนมือเวียนมือพี่เปา
อ๋อครับ
เขาก็ส่งหลายเจ้าเนาะเขาก็สลับกันไปดิ้งทุเรียนน้อยช่วงนี้เขาก็แบ่งๆกันไป
ครับ อ๋อนี่
เป็นลูกยังไม่สุกเลยแต่เป็นเนื้อล้วนจ้าช่างดูจ้าช่างดู
เนื้อล้วนเนื้อล้วนครับแม่ แตะดูได้เลยเห็นไหมเนี่ยลูกค้ามาเรื่อยๆเลยนะครับ โอ้มาเป็นคันรถเลยครับเจ๊เนี่ย
จ้าเรียกได้นี่ก็เรียกได้เนี่ยไปลูกค้าเรียก ใส่ถุงมือแล้วก็เลือกทีละภูลูก
นี่ ครับผม
โอ้
นี่แบบนี้ครับผม
จ้าอันนี้เหรอใช่ใช่หมดเลยน่ะ
ได้ครับ เอาให้ลูกค้า
ใส่ถุงมือให้ลูกค้าใส่ถุงมือแล้วก็เรียกเจ้าภูไหนก็ช่างดูขีดละ59 แม่จ้ะ
นี่ครับ ลูกค้าแตะดูเนื้อได้เลยเอาเนื้อตามใจชอบเราเลย
เพราะว่าเป็นลูกมันยังไม่สุก
เอาดูไม่สุกเลยเหรอ
อ่ะ
บีบอยู่ได้ 2-3 วัน
ติด แต่ 2 วัน
อันนี้มันแข็งไหมว่าเอา
เฮียรับไปไหม
อันนี้สุกพอดี อันนี้สุกพอดี
อ่า
อันนี้ก็สุกพอดีไหมบีบดูบีบดูบีบดูแบบนี้ลูกค้าอันนี้ได้อันนี้ถาดนี้ได้
แตะดูได้เลยครับ
อันนี้แต่มันสุกไม่ทั่วภู
จ้ะอันไหน
ครับ
ก็ตัดออกเอาอันไหนไม่เอาไหนก็ได้ไม่เป็นไร
ได้
เนี่ย
จ้ะ
เอานี้จ้ะ
จ้ะเอาถาดนี้ลูกไปชั่งเลยแล้วก็ซื้อให้ลูกค้า
ครับผม ชั่งเลย เห็นไหม
สแกนได้ไหมจ๊ะ
สแกนได้ครับ
ได้จ้า อันนี้ก็กลับบ้านไปกินวันสองวันลูกค้า
นี่ครับ
เอากลับบ้านไปกินวันสองวันมันยังไม่สุก
ไม่เป็นไรบ้านอยู่คลองส่งน้ำ
โอ้บ้านอยู่ไม่ไกล
<laughs> เดี๋ยวมาอีก
หิวเมื่อไหร่ก็แวะมาเนาะ
จ้า
ทำเลทอง
เท่าไหร่ครับ
723ค่ะ723โอ้จ่ายเก็บไปให้สวยขนาดนี้แล้ว
อ๋อ
โอ้นั่นน่ะ พี่บ่าวเมื่อกี้คนเมื่อกี้เขาบอกว่ามันนิ่มเหรอพี่บ่าว
ใช่ครับ
ไม่นิ่มนะพี่บ่าวเนาะ
แกบอกว่า จะเอาเป๊ะทุกไอ้นี่เลย
ก็เป๊ะอยู่เป๊ะอยู่เป๊ะอยู่นั่นน่ะไม่นิ่มหรอก
โอ้โห ดูครับโอ้ สวยๆครับ
อันเบิ้งกล้องนะแม่มือกล้อง
ไม่ใกล้อย่าไม่ใกล้อย่าไม่ใกล้เลยดิ
นะ เนี่ยเบิ้งไอ้ด้อนมันได้น่ะเออทายงามๆปอกทุเรียนไปเบิ้งกันหมุนไม่ได้เด้
ไม่ใกล้ ครับผม ว้าว
เอ้ย ฟรีสไตล์ร้านนี้บ่มีจัดฉาก
ไม่ค่อยมอง สวยๆเลยครับผม อ๋อกล่องคืองามแต่ เมื่อไม่ค่อยมืดเลย
ก็งามบ่คนขายบ่งามบ่
งามงาม คนขายก็งามครับ
เปลี่ยนคนขายไหมคนขายไม่สวย
มัน drop ลงเลยนะของผมนะ
ทุเรียนไม่มีแล้วนะลูก
โอเค
โอ้เสียดายเนาะพี่บ่าวเขาไม่เอาเสียดายมากเลยเนาะ
ครับเนาะ
ค้าก็ได้แต่เสียดายแหละแม่ค้าก็ไม่ซีเรียสหรอกค้าไม่เอาก็ไม่เป็นไร
เนี่ย ดูนะ ได้อยู่ยังแพ็คขายได้อยู่นะครับผมแพ็คใหม่แกะใหม่ทุกกล่องทุกลูกทุกแพ็คเลยนะครับยังขายได้นะครับ
เรียนเปิดเราได้ลูก แต่จะยังมาสุกเด้อ
สำหรับออเดอร์หลังบ้านนะครับผมยังรับอยู่นะต่างจังหวัดนะครับผม เดี๋ยวเจ๊ฟ้าก็คอยรับออเดอร์อยู่นะครับ
จริงๆลูกนี้เป็นกรอบนอกนุ่มในนะที่เอาไว้ให้ลูกค้าเมื่อเช้านะพี่บ่าว แม่ค้าปอกมันแข็งนะแต่ไม่แข็งนะพี่บ่าว
โอ้โห เนาะ ว้าวว้าวว้าวเลยครับ
ดูขาปลาปูนี้ที่ทำไมมันอ้วนดีจัง ดูนะโอ้พี่บ่าวเนื้อเยอะมากเลย
เนื้อสวยๆเลยครับ
ให้ลูกค้ามาดูที่ร้านมาดูที่ร้านมาลุ้นที่ร้านต่อ
สะอ่อนสะอ่อนกล้อง มาเลยกับร้านทุเรียนร้านเจ๊อ้อมตลาดนัดเรือบินนะผม
ผ้าด้วยเจ๊ผ้าของเฮาด้วยเจ๊
หากไป
ผ้ากันแล้ว
<laughs> แวะมาเลยแวะมาเลยกับร้านเจ๊อ้อมตลาดนัดเรือบินนะผม เปิดทุกวันสดใหม่ทุกวันนะผม
กลางนะลูกค้าดูสิ ลูกค้าชอบมาผ่ากลางๆได้อยู่นะทุเรียนมันเป็นทุเรียนใต้นะพี่บ่าวมันก็ได้ประมาณนี้แหละเนาะ
โอ้ สวยงามครับ ครับวันนี้บอกก่อนเลยว่าเป็นทุเรียนใต้นะครับผมสำหรับวันนี้นะเป็นของชุมพร ถ้ำสิงห์นะครับผมนี่
เจ๊ของเราพอแล้วเจ๊
เรียบร้อยครับผมนี่เลย เอาครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่าวนิพนธ์ก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะผมฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะผมในช่อง YouTube บ่าวนิพลพากินพาเที่ยวแล้วก็อย่าลืมแวะมาอุดหนุนนะผมกับร้านทุเรียนร้านเจ๊อ้อมตลาดนัดเรือบินนะครับผมมีทุเรียนขายตลอดปีเลยนะผมสามารถสั่งซื้อในแฟนเพจ Facebook ได้เลยนะผมเข้าไปในแฟนเพจร้านเจ๊อ้อมตลาดนัดเรือบินได้เลยนะครับ มีแอดมินคอยตอบ แชทอยู่นะผมพิมพ์ชื่อที่อยู่พร้อมให้แม่ค้าเช็คราคาค่าส่งได้เลยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ